เอาเอาเอา
มี
เอาไปสองเด้อ สองสอง
ก็ ต้องสวัสดีทุกคนนะครับนะฮะก็ต้องสวัสดีไปยังบรรดาแฟนเพจ ของบางกอกตะกร้อทุกๆท่านครับนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ สนามของสาทรครับมาดูฟอร์มของเด็กวัยรุ่นครับ เจ้าโอครับนะฮะ สังกัดโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตนะครับ ยืนคู่กับหลวงพี่ป้างจะเจอกันกับค่ายของสะพานพุทธครับ เจ้ายาวและเจ้าตึงฮะสังกัดค่ายของสะพานพุทธ ก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยครับ เสิร์ฟฟรีเลยนะแผนนี้แอดมินชอบมากเลยดูครับ หลวงพี่ป้างครับ ก็ต้องบอกว่าหลวงพี่ป้างไม่เคยรับลูกเสิร์ฟฟรีอยู่แล้วครับ จะรีบไปไหนมาดีครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งศูนย์ครับ นี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครไม่เคยรับลูกเสิร์ฟฟรีมันลำบากจริงๆนะครับแล้วก็ยาว สะพานพุทธนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟดีอยู่แล้วครับ เป็น นักตะกร้อเชื้อสายเมียนมาครับ แต้มสองศูนย์ หลวงพี่ป้างครับเปิดด้วยขวาเลย โอ้โห ถ้ามีเกมรับก็ได้เล่นเลยครับ ดูครับ มาเรามาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของเจ้าโอมั่ง ตอนนี้ศึกษาเรียนอยู่สวนกุหลาบรังสิตครับ ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะครับ แต่วันนี้ก็ถึงว่ามาเจอของแข็งอย่างลูกเสิร์ฟของ เจ้ายาวเมียนมาแล้วครับสังกัดค่ายของสะพานพุทธ แต้มอยู่ที่สองศูนย์ครับ นี่เปิดด้านซ้ายครับโอ้ เกมเสิร์ฟนี่ก็ต้องบอกว่ายาวนี่ดีอยู่แล้วเลยครับ
ตีได้ดิ
แต้มสามศูนย์ครับ นี่ฮะโยกมาแล้วครับหลวงพี่ป้าง สวัสดีทั้งเจ็ดสิบสี่ user เลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเราไปไลฟ์สดกันที่สาม สนาม สายสี่นะครับสนามพุทธานีนะครับ แล้วก็เพิ่งมาในสนามของสาทรศูนย์ต่อสามครับ อืมเปิดง่ายครับ ดูครับยาว โอ้ โอ้ฟาวครับโอ้คือ ต้องบอกว่าประสบการณ์ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อืมสำหรับหลวงพี่ป้างครับ ถนัดเสิร์ฟแปรครับ แต้มสามต่อศูนย์ นี่ฮะเปิดเอ้า โอ้โห หลงไปเลยครับโดนลูกเสิร์ฟยาวเข้าไป แต้มอยู่ที่สี่ศูนย์ครับ นี่ฮะ โอ้โห คือถ้าใครไม่เคยรับลูกเสิร์ฟฟรีนะรับยากเองนะ ศูนย์ต่อสี่ครับ อือหือ สี่ศูนย์ครับ จะได้สักแต้มไหมหลวงพี่ป้าง นี่ฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นงานลำบากเหมือนกันครับ แต้มห้าต่อศูนย์ครับ อ้าวไม่รับเลยครับ ไม่รับเลยแต่ก็แผนนี้ ถ้าเสิร์ฟแปรเนี่ยเจ้าตัวก็ถนัดนะรับลูกเสิร์ฟแปรนะครับ ประสบการณ์อาจจะไม่นิ่งเท่าที่ควรครับสำหรับเจ้าโอ ต้องใช้เวลาพัฒนาขึ้นเยอะครับ อาจจะเตะได้แต่จังหวะเกมรับนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ แต่ก่อนครึ่งรอบนะแต่ตอนนี้ตอนนั้นน่าจะเห็นเต็มรอบแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยรับลูกเสิร์ฟ ของพี่น้องชาวเมียนมาอย่างเจ้ายาวสะพานพุทธยังไม่ได้ครับ ส่วนเฮียตึงพระเครื่องนี่ก็ยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากมายครับ อะไรนะ
เนี่ยลูกปั่นเนี่ย
อ๋อลูกปั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูครับเขา เขาจะยืนสี่สิบห้าองศานะครับดูแล้วหันหลังให้นะฮะ ไปแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะ เตะได้ครับแต่เกมรับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับก็เลย ทำให้จังหวะขาดหายไป ก็ต้องพยายามที่จะเอาเกมรับเข้ามาจังหวะแรกเลยครับทางนั้นของโจโอและ หลวงพี่ป้าง นี่ฮะอืม แต้มอยู่ที่หนึ่งเจ็ดครับ มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของเจ้าโอบ้าง โอ้เฉือนครับเอ้าวิ่งทันครับ อ๋อเปิดได้แล้วครับดูจังหวะนี้ โอ้โห พี่ตึงนี่คือคนไทยนะเสี่ยตึงนี่คือคนไทย นะส่วนเมียนมาก็คือเจ้ายาวสะพานพุทธครับฝั่งขวา ทั้งเป็นตัวเสิร์ฟและเป็นตัวทำแล้วครับ แต้มอยู่ที่สองเจ็ดครับ มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของ เจ้าโอมั้งสองเจ็ด โอ้ เอออย่างนี้มันก็ถือว่าได้แลกเหมือนกันนะครับ แต้มอยู่ที่สามเจ็ดครับ มาดูจังหวะของเจ้าโออีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ ไปแล้วครับ อืมเจ้าโอเสิร์ฟได้เหมือนกันครับ แต้มอยู่ที่สี่ต่อเจ็ดครับ น่าจะยื้อกันที่สิบสองแต้มนะครับสิบสองเท่านั้นนะ ประสบการณ์ของน้องเขานี่น่าจะอีกนานเลยครับต้องสะสมกันไปเรื่อยๆตอนนี้เราเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดตะกร้อมากเลย นี่ฮะโอ้โห แอดเลือกพรรคไหนแอดยังไม่ได้ไปเลือกตั้งเลยนะหลายปีแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้สนใจการเมืองเท่าไหร่นะแต่ก็ เมื่อเช้าว่าจะไปเลือกอยู่นะนะ สวัสดีคุณสุริยานะครับแปดต่อสี่ครับ อืมพี่ปางเปิดด้วยแปดซ้ายครับ โอ้เตะกำหนดทิศทางได้จริง เตะหนักนะครับขึ้นเต็มรอบเลย แต้มอยู่ที่สี่ต่อแปดครับห่างกันที่สี่แต้มเท่านั้นครับ โอ้โห จังหวะเกมเสิร์ฟก็ ยัง ไม่กดดันเท่าที่ควรครับกับสามแต้มแรกนี่ก็ถือว่ากดดัน เอาเลยครับ มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่น้องชาวเมียนมากันบ้าง เจ้ายาวครับโอ้โหหันหลังให้เลยครับ โอ้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะว่าวิธีการหันหลังก็เป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวหันหลังยังไงนะ
มองไม่เห็นไง
อ๋อมองไม่เห็นเอาทำไมไม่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 มองผู้คู่แข่งเลยว่าเขายืนอยู่ตรงไหนไม่มองนะ
เสือข้าวบอกแล้ว ว้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูวิธีการเสิร์ฟนะแปลก แปลกใหม่เลยแล้วมันมันมันไม่เหมือนกับใครเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสิร์ฟเรียกยาวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาดูครับ เขาจะหันหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ หันหลังแล้วนะฮะหันหลังเลย ไปครับโอ้โห เมื่อกี้นี่เขายืนเฉียงนะสี่สิบห้าองศาแล้วก็ พอที่จะเสิร์ฟเนี่ยเขาเหวี่ยงเท้านิดหนึ่งนะครับเหวี่ยงทิศทางนิดหนึ่งแล้วก็เป็นหันหลังให้เลยนะแล้วก็เหวี่ยงเต็มหลังเท้าเลยนะครับ กับเกมเสิร์ฟของในสไตล์ของเจ้ายาวเมียนมานะครับ ทำงานที่ ปากคลองตลาดนะครับเป็น เป็นพนักงานที่ปากคลองตลาดนะครับ สี่ต่อเก้า โอ้เปิดแปรได้สวยครับ ถึงพระเครื่อง อืมวันนี้มาในนามสน.ตลิ่งชันครับ <laughs> ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ให้แฟนเพจที่อยู่ทางบ้านได้ดูใหม่ว่าเกมเสิร์ฟนี่เขาเป็นยังไง เฉียงสี่สิบห้าองศาครับ เข้ามุม แต่ขยับนิดหนึ่งตรงครับ โอ้โห อือหือลูกนี้ สิบต่อสี่แล้วครับแต้มนี้
นะคนละลูกเลย
เนี่ย แปลกครับ <laughs> สิบต่อสี่ครับ โอ้เปิดไม่ได้ครับ โดนลูกเสิร์ฟนี้ไปนี่เปิดอ๋อมันหมุนมันหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนใช่ไหม มันหมุนแปลกๆกับเพื่อนใช่ไหม <laughs> สวัสดีทั้งเจ็ดสิบเอ็ด user เจ็ดสิบสาม user ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณทุกการติดตามครับ
จอรู้สึกได้
แต้มเดียวเกมครับสิบเอ็ดต่อสี่ครับ โอ้พี่ป้างเปิดด้วยเท้าซ้ายครับเท้าที่ถนัดเลย โอ้โห จังหวะนี้เกือบไปแล้วครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะฮะใครที่ เลือกตั้งนะครับก็ น่าจะ สิ้นสุดแล้วนะจะน่าจะบ่ายสามกว่าแล้ว โอ้สิบเจ็ดแล้วครับ ห้าโมงแล้ว สิบสามแต้มนะครับ ห้าเสิร์ฟต่อสิบเอ็ดครับ เอาละครับยาวสะพานพุทธเปิดด้วยหัวครับดูฮะ ซันแบ็กเลย
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรสองลูก
พูดไทยได้ชัดนะครับพูดไทยได้ชัดมาก น่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบปีหรือสิบห้าปียี่สิบปี นะ แล้วก็ดูวิธีการเสิร์ฟเหมือนกันนะเมียนมาตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยมันไม่มีแบบนี้นะครับ <laughs> สิบเอ็ดต่อห้าครับ โอครับ วัยรุ่นนี่กดได้ตลอดเลยครับ แต่ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี่รับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะ รับลูกเสิร์ฟก็ยังกัดขาดให้หายกับจังหวะอยู่ ต้องสะสมประสบการณ์แล้วก็พัฒนา basic ขึ้นมา ให้ได้มากกว่านี้แหละครับ มันถึงจะได้ลดแล่นกับเกมรับนะฮะ บางครั้งจะเล่นเฉพาะเสิร์ฟแปรก็ไม่ได้นะครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ สิบสามแต้มครับ อืมถึงพระเครื่องเปิดด้วยแปรขวาครับ โอ้โห เลือกพรรคที่ใช่ประเทศไทยจะได้ จะได้เปลี่ยนใช่ไหมคุณสุริยานะฮะ <laughs> มาครับ เป็นถึงพระเครื่องเสิร์ฟบ้างจะเป็นยังไงเอ่ย สิบเอ็ดต่อห้าครับห่างกันที่หกแต้มเลย โอ้เปิดด้วยซ้ายครับ อืม ท็อปสปริงบน
เหลืออยู่เหลืออยู่ยังไม่ได้สองเลย
<laughs> โอ้เสิร์ฟดีเหมือนกันครับเสิร์ฟดีเหมือนกัน อืมหลังจากเมื่อคืนนะครับที่เราได้ไปไลฟ์สดกันที่สนาม พุทธานีนะครับเป็นคู่เดียวเท่านั้นนะครับ ผลปรากฏว่าแซกเบียดชนะไปที่หนึ่งแต้มครับชนะไทยน้อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้โห ห้าต่อสิบสองครับ แต้มน่าจะขาดมากเลย ห้าต่อสิบสองครับ โอ้เสิร์ฟดีเหมือนกันครับ อือหือสวัสดีครับ
รถติดคักอีหลี
รถติด
อ่อนนุชโอ้ยนางจน จนเซ็งแท็กซี่ว่ะ
เลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว
นี่แอร์ก็บ่มี
ว่ามอไซค์นั่งวินมอไซค์เนาะเขาพากันนั่งวินในมือนี่
ลำแท็กซี่
หกสิบสองครับ
นั่นกันไล่ไอ้ยังบอกแก๊บแก๊บใบไหมเขานั่งแก๊บใบกัน แท็กซี่เขาไปใส่แล้ว
สิบสองต่อหกครับ โอ้เปิดด้วยซ้ายครับเอ้า ไม่ไล่แล้วนะฮะ ขึ้นนี่เต็มรอบสวยนะครับกระโดดไม่สูงมากแต่จังหวะเกมกดนี่คือ พละกำลังมันเหลืออยู่แล้วครับเด็กสิบ เจ็ดสิบแปดครับน่าจะอยู่ที่ สิบเจ็ดปีประมาณนี้นะครับ ยาวครับโอ้โห
ยังไงนัก
สิบสองต่อหกครับ เอาเปิดได้แล้วครับ โอ้เริ่มที่จะเปิดได้แล้วครับ เกมเปิดของ เจ้าโอ ก็ถือว่า พัฒนาขึ้นเยอะครับในทางเกมเตะ นี่ครับเจ็ดต่อสิบสองแล้วครับ โอ้มันอาจจะไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ ถ้าอุณหภูมิแบบนี้ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสนามสองในคนหนาตามากนะครับ รวมร้อยชีวิตเลย เจ็ดต่อสิบสองครับ อือหือ ได้แต่ยืนมองครับลูกเสิร์ฟนี้ครับ โอ้เข้าฝั่งซ้ายสุดเลยครับของตึงครับ ถึงพระเครื่องถึงกับยืนมองเลยครับ เอาแล้วครับ แปดต่อสิบสองครับ กดได้ต้องกดครับ เอาถึงพระเครื่องโน้มตัวเปิดด้วยหัวครับ อือหือจังหวะนี้ สวัสดีคุณสมชายนะครับสวัสดีด้วยนะครับ สิบสองต่อแปดครับปิดแต้มนี้ได้หรือไม่ครับ มาดูกัน ท็อปสปริงบนครับเข้าเท้าซ้ายหลวงพี่ป้างครับ อือ โอ้เอาแล้วเลยครับ ถ้าอยู่ในอุณหภูมินี้ต้องเอ็ดวินมองว่ามันไม่ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับถ้ากดจังหวะหายแบบถึงกับ สองสาม ครั้งแบบนี้ครับจังหวะเกมเสิร์ฟของเจ้าโอ แปดสิบสองครับ นี่ฮะ โอ้โหก็ต้องล็อกแบบนี้เหมือนกันครับ ปล่อยจังหวะให้โอสวิงไม่ได้นะครับ สวัสดีคุณแสนดีมาแล้วนะครับ หรือแจ้เพชรเกษมด้วยนะครับ สิบสองต่อแปดครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สามปิดลงได้หรือไม่ โอ้หลวงพี่ป้างครับเปิดด้วยซ้ายอีกแล้ว อือหือ ยิ่งแต่ยิ่งมั่นใจเลยครับเด็กวัยรุ่นครับ ไม่มียุบไม่มีหมดอยู่แล้วครับสภาพร่างกาย แปดต่อสิบสองครับระยะห่างกันที่สี่แต้มเท่านั้นครับ โอ้ โอ้โหขยับไม่ได้ครับ เก้าสิบสองครับ ขยับหนึ่งจังหวะเท่านั้นครับ เอาเลยครับ ยาวครับ อือหือ โอ้รับลูกเสิร์ฟฟรีไม่ได้ครับสิบต่อสิบสองเลย โอ้ กดดันไปเองเลยเลยครับ สิบต่อสิบสองครับโอและป้างได้สิบแต้มครับ อีกสักลูกหนึ่งถือว่ามีหวาดเสียวเลยครับเอาเลยครับ ก้มหน้าก้มตา ไม่กล้าเล่นครับจังหวะนี้โอ้เอา โอ้โห อือหือ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะถ้าดูแบบนี้ครับ เอาเลยครับเจ้าตัวบอกว่าขอลูกเดียวครับ ทางด้านตึงพระเครื่อง เสียนตึงพระเครื่องมาในนามสนตลิ่งชันครับ ท็อปสปริงบนจะเลือกไปที่ใครเอ่ยโอและป้างครับต้องเลือกครับ สิบสองต่อสิบ โอ้นี่ฮะ ปิดล็อกตัวเองเลยครับถ้าแบบนี้ครับ สิบต่อสิบสองครับ เอาเลยฮะ หลวงพี่ป้างครับขึ้นมาแล้วครับสิบเอ็ดได้หรือไม่ครับตรงรอยแล้วครับ โอ้โห โอ้เหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อมากครับ จากแต้มนำห่างกันที่หกแต้มเจ็ดแต้มครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเป็นยังไงเอ่ยสถานสถานการณ์ตอนนี้ครับ โอ้โห <laughs> ยาวจะปิดเกมได้หรือไม่ เอาเลยครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดต้องยาวครับเรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้ โอ้เอาแก้เลยครับ โอ้นะฮะ ผลชนะเซตแรกครับชนะไปเออพักก่อนพักก่อนชนะไปด้วยสกอร์สิบ สิบสามสิบสามต่อสิบเอ็ด
น้องๆไปไทยคุณหนูมาว่าหรือหัวเดียว
เออขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับ